ก็สวัสดีครับผม Ice Kung TV นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Blitz Brigade 2อ่านถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับนี่ครับชื่อมันนะครับอ้าว แล้ววันนี้ก็จะมาเล่นกันนะครับ นะก็วันนี้จะเป็นสาย sniper นะครับ ก็เล่นมานานแล้วนะครับไม่นานมากครับแต่อีกเครื่องหนึ่งเป็น iPad นะครับ เล่นมานานแล้วโหแล้วครับแต่ต้องได้เริ่มใหม่นะฮะ ไปดูกันครับ ด่านไหนด่านนี้ดีกว่าครับ เป็นยิงกันนะครับไม่ได้แบบ อะไรนะไม่ได้แบบขโมยธงสีอื่นนะครับ นะ ก็ รอแป๊บนึงนะครับรอแป๊บนึงรอให้มันโหลดก่อนนะ ถ้ามีเสียงรบกวนหรือคำหยาบคายต้องขอโทษด้วยนะครับ <coughs> มา โอเคครับ แป๊บนึงนะครับโอเคครับมาแล้วครับ นี่ครับ sniper นะครับ โอเค0-0อยู่ครับ ถือว่าดี ไปตรงนี้ดีกว่าครับ นี่ ไม่มีใครอยู่ใช่ไหมครับตรงนี้ เดี๋ยวถ้าคลิปนี้เสร็จผมจะมาเล่นกับเพื่อนนะครับเล่นกับคุณบีมนะครับผมรู้วิธีการเล่นสองคนแบบเจอกันได้นะครับ ผมรู้แล้วนะครับอ้าวค้างนะครับโอเคครับ อันนี้มันเกะกะนิดนึง ไว้ตรงนี้โอเคครับ เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว อุ้ย ยิงยิง ชิบหายแล้ว มันเห็นกูแล้ว นั่นโดน sniper ล่อเลยครับ โอเคครับมันถูกผมฆ่าแล้วครับไอตัวนินจาเมื่อกี้ครับ ผมจะสอย sniper ไอตัวบนเลย มันยิงผม อยู่ไหนเอ่ย อยู่บนนั้นไม่ใช่เหรอโอเคครับ ทำไมตอนถ่ายมันแบบไม่เก่ง sniper เลยนะ เวลาไม่แบบไม่ถ่ายแม่งก็ <laughs> โคตรโคตรจะเก่งอะ เอามาดิ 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 เอาดิ เอาดิ โอ้แย่งข้าอีก เอาเอาเอา เดี๋ยวโดน เดี๋ยวโดน รับหลังครับ รับหลัง ยิง เอ้า หลบได้อีก เอาเอาเอาเฮ้ยมันเห็นผมแล้ว มันเห็นปะวะ เฮ้ยมันเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว เอาดิ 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 นี่ เอาดิ ไอเนสโตเฮ้ย เฮ้ยใจเย็นเอื้อ โอ้ไม่น่าใช้ท่าเลย นะครับก็ มา โอเค เลเวล21แล้วนะครับ ไป ไม่เอาตายเยอะจัง อืออือ นะครับ ไก่มันก็ร้องจังเลย จะทำงาน เฮ้ยเห็นเห็นเห็น เห็น เห็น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  ตาย ตายแน่ เอื้อ มันเอ้า อันนี้มันฆ่าตอนไหนวะได้ข่าวว่า sniper ฆ่าไม่ใช่เหรอครับ โอเค ยิง อ่ะ sniper sniper ดัก ไป มันจะมาตรงนี้ไม่ใช่เหรอ เราจะเล็งไว้เลยนะครับอ๋อ มายัง มาแล้ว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  โอ้ยอย่าลุมดิ อย่างน้อยก็ได้ค่านะ นะครับ โอ้จังเลย8-6แล้ว ชิบตุ๋ยแล้วไง ไป เสียงแหบแล้วไม่สบาย โอ้ จัดไปครับ เราจะไปแบบ เนียนๆไม่ให้ใครเห็น นู่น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 เฮ้ย อ้าว อ้าวเอาแล้วไงสวยแล้วไงสวยแล้วไง ตาย นี่ค่ะโคตรเท่ โอเค นะครับ เอ้ยได้รักษาเลือด เกมนี้เป็นออนไลน์นะครับ โหลดได้ใน App Store หรือ Play Store นะครับ แพ้เลย จะต่ออีกสักหนึ่งรอบนะครับ แก้มือแก้มือนะครับ โน้นข้อที่สี่ตายสี่ มา ทำไมไก่ร้องจังเลย เป็นไรวะ ก็เสก เครื่องบินฮอมาขับได้นะครับ แล้วก็รถนะครับ แต่มันต้องเสียเพชรนะ แต่ภาคเก่ามันจะไม่เสียนะ อันนี้มันภาคใหม่ครับ นู่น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  ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นเย็น นี่ โดน เจ็บ เจ็บไหมล่ะ ตาย โดนสอยเลย โอ้อยู่นี่เหรอ ได้ เดี๋ยวเจอกันนะครับ ไป นี่ใช่ไหมครับ เดี๋ยวจะจัดให้เลย นินจานินจา มานี่มานี่มานี่อุ้ยอุ้ยเจ็บ อุ้ยอุ้ย โอ้ เปลี่ยนตัวอื่นไม่ได้ดิสัญญาแล้วว่าจะใช้ sniper นะก็ ไม่เป็นไร ถ้าเป็นผมใช้ sniper ตายก็เปลี่ยนเป็นตัวอื่นที่สามารถสู้กับพวกนี้ได้ นะครับ นะก็ ไปเคลียร์พวกมันกัน มันโกงปะเนี่ย เจอแล้วเจอแล้ว ดัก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 ยิงดักยิง ล่วง เป็นไง โอเคครับ ติด sniper อยู่ไหนฮะตรงนั้นตรงนั้น โอ้หายไปแล้วเอ้ยเฮ้ยกูเห็นกูเห็นกูเห็น อีกนัดนึงนะ ตายเลย มันก็ตายนะครับ <laughs> ดูท่านอนตายเอาหมอ มาทำอะไรอะ ไป อ๋อมันจะค้าง มันจะกระตุกนิดนึงนะฮะ อุ้ยอุ้ย sniper อุ้ยอุ้ยอุ้ย ยิงไม่ดี ยิงไม่โดนยิงไม่โดน ยิงโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วโดนตายห่าเลย เห็นชัดเจนนะเพื่อนมันล่อเลย อะไรอ่ะ อย่าเพิ่งมายุ่งดิ ดูกำลังจะหาคนสอยอยู่พอดี กล่องอยู่ข้างหลังครับกล่องอยู่ข้างหลัง วิ่งไปเก็บกล่องก่อน <coughs> โอ้ถือว่าโชคดีนะครับได้เลือดได้เลือด เรียบร้อย มีเลือดอีกไหม มีเลือดให้อีกไหม <laughs> นะ9-9แล้วนะครับ ต้องชนะให้ได้ครับตอนนี้ ไม่ยอมเด็ดขาดครับ โอ้ได้ลูกกระสุน ได้ครับได้อยู่ แต่จะเป็นเลือดแต่เป็นเลือดจะดีกว่านะครับ ได้10แล้วครับ โอ้ดีจริง ฆ่าตัวตายดีกว่า ทีมถ้าเราฆ่าตัวตายแบบตกน้ำหรือ กระโดดจากที่สูงครับ ทีมเขาก็จะไม่ได้แต้มทีมเขาจะไม่ได้แต้มนะครับ อ่ะโอเค นี่ครับไม่ได้แต้มนะแต่เขาฆ่าคนทีมผมได้นะครับก็เลยได้แต้มไป นะครับ โอ้อยู่ที่1ครับ มา ทุกวันจะมีของให้นะครับแต่ผมเก็บไปแล้วครับแต่ผมได้ไปแล้วของ มันจะให้ฟรีนะครับทุกวัน อ่ะ จะฆ่าสักหน่อย เก็บของเลย อุ้ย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  อุ้ย อุ้ย เดี๋ยวนะ ใครฆ่าเพื่อนผม คุณใช่ไหม อี sniper มันแหลก ยิงไม่ค่อยโดนนะ อยู่ไหนวะ ชนะครับนี่ อยู่ที่อะไรเอ่ย ที่หนึ่งใช่ไหมครับ ถ้าที่หนึ่งจัดว่าแจ่มเลยนะ ที่เท่าไหร่ครับรอลุ้น ที่หนึ่งครับโอ้ค่าที่7ตาย4นะครับ นี่นะครับ ใครเจอผมก็บวกเป็นเพื่อนได้นะครับนี่ครับไอคุงทีวีนะครับนี่ครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ ก็สวัสดีครับ โดดตายตามเพื่อนเลย